สำหรับใครที่ต้องการเติม FC Coin นะครับผมวันนี้ขอแนะนำ FIFA Coin dot com ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์ม พี เอส Xbox หรือว่าจะเป็น พี ซี เนี่ยก็สามารถเลือกใช้บริการได้อย่างสะดวกและปลอดภัยถ้าใช้โค้ดส่วนลด บี บี What the fuck ลดทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ครับผม ถ้าใครต้องการ FC Coin นึกถึง FIFA Coin dot com เลยครับผม หากต้องการเติมเกมให้นึกถึง Over Top Up กับโปรใหม่เอาใจสาย FC 24 ปลอดภัย ราคาถูก แอดมินบริการดี กับแคมเปญใหม่ล่าสุด ฟาดแข้งได้ทุกรูปแบบเปิดจำหน่ายแล้วทุกแพลตฟอร์ม มีส่วนลดมากมายไปจัดกันได้ที่เว็บ Over Top Up ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ โปรโมชั่นดีๆวันนี้กับ YouTube Premium ราคาเพียง ห้าสิบห้า บาทต่อเดือน ไม่ว่าจะดูหนังฟังเพลงไม่มีสะดุดดู YouTube แบบไม่มีโฆษณามากวนใจ พร้อมแอป YouTube Music ฟังเพลงแบบชิลๆสบายๆ สมัครง่ายผ่านอีเมล สนใจคลิกลิงก์ใต้คลิป หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือว่าแอดไลน์ที่ แอท ไซน์ ทูบ สามหกศูนย์ ได้เลย สวัสดีทุกคนเลยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง What the Fuck กับซีรีส์ที่หลายๆ คนน่าจะรอคอยกับการปลุกปั้นแมนยูเต็ดกลับไปอยู่ในจุดที่ควรจะอยู่แนวทางทีมที่ควรจะทำสปิริตนักเตะที่ควรจะเป็นกันทุกคน แล้ววันนี้นะครับผมถ้าเราจะปลุกปีศาจมันจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากต้องใช้บริการปีศาจตนนี้ครับคือทางด้านของเวนรูนี่นั่นเองเอาละครับผมหน้าของเวนรูนี่เรียกว่าปั้นกันทั้งวันเนี่ยกว่าจะมีความคล้ายคลึงก็เรียกว่าเราไม่ได้ใช้ mod แต่อย่างใดถึงแม้โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยลูนี่เขาจะได้รับงานกับเบอร์มิงแฮมไปแล้วทุกคนแต่ว่าผมมีความเชื่อมั่นลึกๆว่าถ้าสมมุติว่าอยากได้แมนยูที่ดุดันในสไตล์แบบยุคดึกดำบรรพ์นะทุกคนเราลองใช้นักเตะกองหน้าจอมโหดรายนี้ดูไหมรูนี่อาจจะเป็นชายที่ปลุกนะครับสปิริตให้กับทีมได้อีกครั้งก็เป็นไปได้ทุกคน let's go และแน่นอนครับทีมที่เราจะเลือกเล่นไม่ต้องสืบครับคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่ๆครับทีมทีมนี้เราจะทำการนะครับผมโละนะครับผมระบบใหม่ทั้งหมด และแน่นอนครับในซีรีส์นี้นะครับผมบอกเลยว่าจะเป็นซีรีส์ที่เราจะให้ผู้จัดการทีมอย่างเวรูนี่เนี่ยลงไปคุมแบบเต็มตัวนะ ซึ่งแน่นอนนะครับผมความยากที่เราจะเล่นคือในระดับ Ultimate ไปเลยฮะทุกคนอ่าเราจะเล่นในความยากระดับ Ultimate กับการเป็นผู้จัดการทีมจริงๆนะครับผมโดยผ่านเวรูนี่ซึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าสำหรับแมนยูในยุคใหม่ตรงนี้ครับอะไรครับผม เปิดตัวผู้จัดการทีมคน
Warm welcome to you all.
ใหม่แต่ว่าเรียกว่าบุคลากรน่าคุ้นเคยครับอย่างเวนรูนี่ครับสู่ทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฐานะเฮดโค้ชครับทุกคนอะไรครับเดี๋ยวมาดูครับว่าลูนี่จะสามารถปลุกปั้นในเรื่องของสปิริตของทีมครับกลับมาได้อีกหรือเปล่าครับภายใต้การทำทีมนะครับผมในปีแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมซึ่งแผนที่เราจะเล่นกันก็คือทางด้านของ
Without further delay, we are pleased to introduce the new manager.
สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนั่นเองฮะเราจะ comeback กลับสู่จุดเริ่มต้นนะครับผมในยุคที่แมนยูรุ่งเรืองคือ สี่ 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 สอง หรืออาจจะเป็น สี่ สาม สาม ก็ได้ทุกคน แน่นอนว่า สอง แผนนี้จะเป็น สอง แผนหลักให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมสำหรับการที่เราจะลุยกันในซีซั่นนี้ โดยที่เราจะวางระบบให้ธรรมดาที่สุด แต่ว่ามีประสิทธิภาพที่สุดนั่นเองฮะ ถ้าพูดถึงระบบการเล่นทีม vision นะครับ เยอะแยะมากมายตรงนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดพูดให้เข้ากับแมนยูมากที่สุดนะ สมัยก่อนนะครับผม ในยุคของรูนี่ที่กำลังเล่นอยู่ หรือว่ายุคเซอร์เลกูสัน เป็นยุคที่แมนยูโต้กลับได้ดีมากๆทุกคน แน่นอนครับ เราจะตั้งทีม Tactical Vision เนี่ยเป็น Counter Attack แต่ว่า เราจะลงลึกไปนะครับ โดยที่เราจะไม่ตั้งรับต่ำมากทุกคน เราจะเน้นบีบนะครับผม และก็ transition เร็ว อย่างที่บอกไปครับ เราจะเล่นในแผน Counter Attack ครับ แต่ว่าเราจะไม่ drop back นะครับผม เราจะไม่ drop back ถึงแม้เราจะเล่น Counter Attack ก็จริง แต่ว่าเราจะบีบเร็ว แมนยูในสมัยก่อนเนี่ยบีบค่อนข้างเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันนะครับ เพราะว่าแดนหน้าแต่ละตัวเนี่ยมีพละกำลังค่อนข้างสูงทุกคนไม่ว่าจะเป็นรูนี่และหนึ่งนะครับ อาจจะมีโรนัลโดด้วย แล้วก็มีคาร์ลอสเตเบสด้วย เราจะไม่บีบถึงขั้น gegenpressing นะ อันนั้นก็จะเดือดเกินไปแล้วก็ สี่ สี่ สอง ค่อนข้างเสี่ยงนะครับกับการที่เราจะเสีย shape พอประมาณนะครับผมพอที่เราจะแย่งบอลกลับมาได้และโต้กลับได้แบบรวดเร็วนั่นเอง นี่คือแผนที่เราเซตไว้ครับคือ สี่ สี่ สอง แบบแฟลตนะทุกคนหรือว่า สี่ สี่ สอง แบบโบราณโบราณครับมีหน้าสูงหน้าต่ำปีกซ้ายปีกขวาครับมีมิดฟิลด์คู่นะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็กสี่คน แน่นอนว่าในแผนนี้เราต้องเสริมนักเตะที่เข้าแผนให้ได้ทุกคนเดี๋ยวมาดูครับว่าเราจะเลือกช็อปใคร และใครจะเข้ามาเป็นนักเตะใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของเวนรูนี่นั่นเองครับเอาล่ะ budget ของแมนยูที่มีเริ่มต้นให้คือ สองร้อยสิบเอ็ด ล้านนะถือว่าก็เยอะพอสมควรแต่ว่าผมว่าไม่พอสำหรับการ rebuild ทีมใหม่แน่นอนว่าเราจะต้องขายนักเตะที่เราคิดว่าไม่น่าจะเข้าแผน และไม่น่าจะได้ใช้ก่อนแล้วกัน อีกหนึ่งตำแหน่งสำคัญเลยที่เราจะต้องโมใหม่ครับทุกคนคือในส่วนของแบ็กซ้ายแบ็กขวาครับคือเดียโก้ดาโลกับวาบิสซาก้าในตำแหน่งแบ็กขวาผมว่าอาจจะต้องเลือกปล่อยสักหนึ่งคน และถ้าเกิดสมมติว่าเราจะเลือกปล่อยสักหนึ่งคนแฟนๆก็คงจะคิดว่าเก็บวานบิสซาก้าไว้ดีกว่า แล้วก็ปล่อยเดียโก้ดาโลไปเพราะว่าอืมวานบิสซาก้าอย่างน้อยก็ยังมีเรื่องของความชัดเจนในการเล่นเกมรับใช่ไหมแต่ดาโลเนี่ยมันค่อนข้างจับฉ่ายนะจะดีสุดก็ไม่สุดสักทาง ตัดสินใจเลยว่าจะขายเดียโก้ดาโลครับเอาล่ะนักเตะตอนนี้เราคัดออกไปครับมีทั้งเข้ามีทั้งออกเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใครยังพอที่จะถูไถได้เราจะถูไถไปก่อนส่วนใครที่เกินเยียวยาเราก็จะทำการปล่อยไปทุกคนเอาล่ะนักเตะที่เป็น แอล ดับเบิลยู หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู เราจะเปลี่ยนให้เขามาเป็น แอล เอ็ม นะซึ่งเดี๋ยวดูมาคาร์แรดฟอร์ดก่อนใช้เวลาเยอะป่ะวะเนี่ย หกสิบห้า วิกับการเปลี่ยนให้แรดฟอร์ดมาเป็น แอล เอ็ม ซึ่งโอเค และก็กรานาโชครับทุกคนเราจะเปลี่ยนให้น้องลงมาเล่นเป็น แอล เอ็ม นะเพราะเราใช้มิดฟิลด์ตัวซ้ายตัวขวาเราไม่ได้ใช้หน้ากึ่งปีกซ้ายปีกขวาแล้วกรานาโชโอ้โห ใช้เวลานานเหมือนกันนะโอ้เป็นโอ้ปีกว่าๆเลยวะเนี่ย แล้วก็อันโตนี่ครับทุกคน อันโตนี่เนี่ยสามารถ ถอยลงมาเล่นเป็น อาร์ เอ็ม ได้หรือเปล่าทุกคน ใช้เวลา หกสิบห้า วิโอเค ผมว่าได้อยู่นะ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปหาโค้ชครับ เดี๋ยวมาดูซิว่าโควต้าของโค้ชเราสามารถเลือกได้กี่คนครับ ในทีมนี้สามารถเลือกได้ สิบสาม คนโอเค เดี๋ยวผมหาโค้ชที่เป็นสาย counter attack ก่อนแล้วกันนะครับผม แล้วก็เป็นโค้ชเกมรุก มีอยู่คนเดียวทุกคนคือทางด้านของลีออนโคเตส โอ้โห สองดาวศูนย์ดาว เหลือเชื่อ อาจจะใช้เวลานิดนึงทุกคนแต่ว่าผมว่าค่อนข้างคุ้มค่าก็คือเอาโค้ชที่เป็นระดับ expert สายอื่นนะครับ แต่ว่ามาฝึกในส่วนของ counter attack สายเรา อาจจะใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยถ้าในระยะยาว มันก็สามารถวิวัฒนาการเป็นโค้ชระดับ expert ในสาย counter attack ได้เหมือนกันนะเออโค้ชสี่คนนี้เนี่ยถึงแม้จะมีดาว skill ที่เยอะแต่ว่าต้องเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะครับผมในแผน counter attack นะเพราะฉะนั้นช่วงแรกก็อาจจะดูเป๋ๆนิดนึงแต่ว่าอนาคตผมว่าน่าจะดีแน่ๆทุกคนเพราะว่าพื้นฐานของโค้ชค่อนข้างมีความสามารถทุกคนนะอะไรครับผมในส่วนของตำแหน่งนะครับผมที่คิดว่าเราต้องควรจะประยุกต์แล้วก็ปรับเปลี่ยนกันก่อนครับคือในส่วนของ ซี เอ็ม ตรงกลางนะคนที่จะยืนได้เนี่ยก็จะมีอาคาเซมิโร่นะครับแต่ว่าในส่วนของโซฟิยาดัมราบัตก็กำลังปรับตัวอยู่แต่ว่าดูตรงนี้เนี่ยดูเหมือนเขาจะยืนได้อยู่นะครับเพราะว่าแต้มไม่ได้ลบจนเกินไป และก็อีกหนึ่งคนที่น่าจะพอยืนได้อยู่คือสกอตแม็กโทมิเน่นะก็กำลังปรับตัวอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งตัวที่เราจะนำเข้ามาเนี่ยต้องเป็นตัวที่มีพลังงานสูง แล้วก็ผมคิดว่าช่วงนี้ฟอร์มเขาค่อนข้างดีนะทุกคนค่อนข้างดีเลยครับกับต้นสังกัดของเขาและแน่นอนครับเรื่องของพละกำลังไม่ต้องห่วงเพราะว่าทีมทีมนี้เนี่ยโอ้โหเล่นด้วยพละกำลังที่โหดจัดมากๆครับนี่คือกองกลาง ซี เอ็ม จากฟากฝั่งของนิวคาสเซิลครับชาวบราซิเลียนรายเนี้ยบอกเลยว่าผมชื่นชอบมากนะครับและคิดว่าเป็นตัวพลังงานที่ดีได้นะครับในแดนกลางถ้าเรานำมาเล่นคู่กับนักเตะที่เรามีอยู่อย่างอัมราบัตนะหรืออาจจะเป็นสกอตแม็กโทมิเน่หรืออาจจะเป็นคริสเตียนลิเซนแน่นอนครับบูโน่กิเบไรท์เนี่ยน่าจะมาช่วยในเรื่องของความดุดันของแดนกลางเพิ่มแล้วก็พลังงานนะในการวิ่งการไล่นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยกิมาไรส์น่าจะเข้ามาช่วยได้ดีครับในแผน สี่ สี่ สอง ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของเวนรูนี่นะถือว่าเป็นตัวนักเตะที่อยู่ในอังกฤษอยู่แล้วทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปหาจากนอกลีกครับปรับตัวไว้แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยกิมาไรส์น่าจะเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับกลางแมนยูนะ สี่สิบเจ็ด ล้านครับทุกคนเดี๋ยวเราจะยื่นไปก่อนที่ราวๆห้าสิบ ล้านครับบวกกับ sell on clause ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะโอ้นิวคาสเซิลบอกขอแลกเมสันเมาส์เหรอผมว่าในส่วนของเมสันเมาส์เนี่ยผมอาจจะ ยังเก็บไปก่อนดีกว่าให้โอกาสเขาไปทุกคนให้โอกาสเขาก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะจ่ายเงินเต็มเลยแล้วกันนะครับผมที่ราวๆสัก เอาล่ะตอนนี้เดี๋ยวผมจะยื่นไปแบบดีลที่น่าจะมีความสำเร็จสูงนะคือหกสิบเจ็ดล้านถามว่าแพงไหมก็ถือว่าเอาเรื่องเอาราวเหมือนกันแต่ว่าจำเป็นต้องซื้อเข้ามาครับสำหรับบูโน่กิมาไรส์อุ้ยเขาขอเป็นหกสิบใจมึงก็ด้านเกินอีก หนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็ไม่ให้ฮะโอเคทุกคนผมยอมก็ได้ฮะห หกสิบแปดจุดห้า ล้านปอนด์ก็สำหรับบูโน่กิมาไรส์นำมิดฟิลด์เข้ามาก่อนครับ แน่นอนว่าขุมกำลังเราต้องมีมิดฟิลด์ที่แข็งแกร่งและแข็งแรงนะ จะนำไปสู่เกมรับเกมรุกที่ดีฮะเอาเลยฮะ ค่าตัวค่อนข้างที่จะแรงใช้ได้ครับบูโน่กิมาไรส์และก็มาเซ็นสัญญาแบบรวดเร็วทุกคนเพราะว่าเราจะเป็นต้องดึงนักเตะเข้ามา และก็ต้องเอามาซ้อมกับทีมก่อนนะ ในส่วนค่าเหนื่อยครับกิมาไรส์เรียกมาที่ราวๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับก็รับต่ำลงนะแต่ว่าเงินกินเปล่าค่อนข้างจุกอยู่ครับราวๆหนึ่งล้านกองกลางรายนี้จัดไปฮะค่าเหนื่อยไม่สูงก็ถือว่ายังรับได้อยู่ฮะและก็เรียบร้อยครับในนามการคุมทีมของเวนรูนี่ครับคือบูโน่กิมาไรส์จากนิวคาสเซิลสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองครับผมอ่าตอนนี้เราได้กองกลางตัวพลังงานเพิ่มเข้ามาอีกหนึ่งรายครับคือบูโน่กิมาไรส์ อย่างที่บอกไปครับแผงกลางแมนยูในช่วง สี่ห้า ปีหลังเนี่ยค่อนข้างอ่อนปวกเปียกนะเราต้องเติมในเรื่องของความหนักแน่นเข้ามาเพิ่มครับและบูโน่กิมาไรส์น่าจะมาช่วยได้ครับในฤดูกาลนี้ฮะเรียบร้อยครับ transfer in เรียบร้อยที่ หกสิบแปดจุดห้า ล้านครับบอร์ดบริหารจะตีไว้เกรดอะไรครับทุกคนเกรด price อยู่ที่เกรด C โอ้โห อาจจะมองว่าแพงไปนิดนึงฮะเข้าใจได้อยู่นะเอาละครับเราจะให้กิมาไรส์ครับลงในตำแหน่ง ซี เอ็ม ตัวซ้ายเลยกันทุกคนนี่ฮะลงพอดีเหมาะเจาะเลยครับเบอร์หกตอนนี้เป็นของลิซันโดมาติเนสและเบอร์แปดเป็นของบูโน่เฟอร์นันเดสเอ่อเบอร์สิบสาม เบอร์สิบห้าเป็นของเลกิลอนเหรอเฮ้ยจริงๆเลกิลอนเราตบยึดได้อยู่นะเพราะว่าพี่แกเป็นนักเตะยืมนะคนโอเคจัดไปฮะเรียบร้อยและก็ล่าสุดครับมีดิวเข้ามาแบบสายฟ้าฟาดคือมาคัสแรชฟอร์ดครับบาร์เซโลนายื่นซื้อมาในราคา เจ็ดสิบสามจุดห้า ล้านนะทุกคนโอ้ยหรือว่ามันถึงเวลาแล้วที่เราอาจจะต้องแยกย้ายกับแรดฟอร์ดทุกคนคือมันเป็นนักเตะที่เก่งนะแต่ว่าเอาจริงๆมันอายุ ยี่สิบห้า แล้วเนี่ยมันปรับทัศนคติยากแล้วนะผมว่าซานโชก็คงอารมณ์เดียวกันนะเช่นเดียวกับมาร์คซิยาวมันจะคือแบบนักเตะเอาอย่างนี้ดีกว่าผมมีแนวโน้มที่จะขายแรดฟอร์ดค่อนข้างเยอะอยู่เพราะว่ามีความรู้สึกว่าโอเคถ้าจะถ่ายเลือดใหม่แรดฟอร์ดก็ไม่ควรที่จะอยู่ในทีมชุดนี้เพราะว่าเราอยากจะสร้างทีมที่เต็มไปด้วยความเป็นทีมเวิร์กครับแล้วก็มีพละกำลังที่สูง ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมกำลังคิดอยู่ถ้าเราขายแรดฟอร์ดแล้วเราจะนำใครเข้ามาแทนมาละเนี่ยทีนี้ถ้าสมมุติเราขายแรดฟอร์ดได้จริงๆนะ นักเตะที่แวบขึ้นมาในหัวเลยว่าจะเอามาแทนแรดฟอร์ดครับมีคนเดียวเลยนะตอนนี้ของผมครับคือทางด้านของควารัสเคเลียจากฟากฝั่งนาโปลีฮะคือตอนนี้คิดเป็นอื่นใดไม่ได้เลยถ้าเกิดสมมติว่าเราขายแรดฟอร์ดเราได้ควารัสเคเลียมา ผมว่า work อยู่นะผมว่าควารัสเคเลียค่อนข้างโอเคนะเผลอๆเนี่ยแม่งแพงกว่าแรดฟอร์ดด้วยเพราะว่าราคาเริ่มต้นอยู่ที่เก้าสิบกว่าล้านปอนด์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่เราจะขายแรดฟอร์ดเราต้องขายให้ได้เงินมากที่สุดครับและก็เอาเงินตรงนี้ไปซื้อควารัสเคเลียเข้าสู่ทีมทุกคนโอเคบาร์เซโลนามาติดต่อทั้งทีครับก็ขอโกงให้สุดตัวเลยละกัน ผมว่าน่าจะโก่งได้ แปดสิบถึงเก้าสิบ อะเต็มที่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะเรียกไปที่ เก้าสิบห้า ล้านปอนด์นะ บาซ่าบอกให้มากที่สุดคือ เจ็ดสิบสาม โอ้โห ขี้เหนียวเกิน เฮ้ยเนี่ยมันนักเตะหัวแก้วหัวแหวนของแมนยูนะเฮ้ย โอ้โห เองก็ใจร้ายเกินไป งั้นผมก็อยากขายเหมือนกันอะแต่ว่าผมขอราคาสุดท้ายที่ แปดสิบ ล้าน เป็นอันจบสิ้นเลย แปดสิบ ล้านปอนด์กับมาคัสแรดฟอร์ด เพียงแค่บาซ่าควักตังมาเราพร้อมที่จะปล่อยฮะ เรียบร้อยโอเค ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ได้เสียหายเท่าไหร่สำหรับ แปดสิบ ล้านปอนด์กับแรดฟอร์ดที่ฟอร์มหลุดไปเยอะเลยฮะ เอาล่ะ ฝากชาบี้ไปดูแลต่อด้วยละกันนะมึง <laughs> ถ้าสมมุติว่าเราจะเอานักเตะที่ไม่ได้ใช้เนี่ยไปแนบเพิ่มแล้วก็ขอแลก อ่ะเป็นเงินควารัสเคเลียเข้ามาเนี่ยนาโปลีจะยอมหรือเปล่าทุกคน คือเรายังมี อังโตนี่มัสยาวที่ผมคิดว่าไม่น่าจะได้ใช้งานอะ ซานโชเนี่ยมีค่าตัวอยู่ราวๆสามสิบ กว่าๆใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องยื่นให้ควารัสเคเลียไป เอาล่ะผมจะยื่นนะครับผมไปที่ หกสิบสาม ล้านบวกกับทางด้านของซานโชที่ สามสิบเจ็ด ล้าน ราคาตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่ง ล้านปอนด์พอดีเป๊ะทุกคน เดี๋ยวมาดูครับนาโปลีเขาจะยอมพูดคุยดีลนี้กับเราหรือเปล่าครับเพราะว่ามันเป็นดีลที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนอยู่นะ เอาล่ะเขาตอบมาแล้วเขาโอเคที่จะแลกซานโชทุกคนแต่ว่าเงินต้นเราต้องเพิ่มทุกคน หกสิบสาม ล้านปอนด์น้อยไปเขาขอเป็นที่ เจ็ดสิบเจ็ด ล้านนะโอ้โหราคาแรงจัง ผมขอต่อรองเหลือ เจ็ดสิบ ละกัน เจ็ดสิบ บวกกับซานโช ได้ไหมนาโปลีถือว่าถือว่าช่วยกันนิดนึงแล้วกันนะเราก็อยากได้จะจัดละโอเคเรียบร้อย ฮู้ เรียบร้อยครับเราปิดดีลควารัสเคเลียได้เรียบร้อยครับที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านบวกกับจาดอนซานโชที่เรียกว่าเราไม่ได้ใช้แน่ๆอยู่แล้วครับเอาล่ะผมค่อนข้างมั่นใจนะว่าเราจะเสียแรดฟอร์ดแบบน่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเพราะว่าเป็นเป็นทีมใหญ่นะพูดคุยสัญญาคงไม่ยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปปิดดีลควารัสเคเลียเข้าสู่ทีมเลยละกันนะครับ Let's go ควารัสเคเลียครับเรียกมาที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ปอนด์ทุกคนก็ไม่ได้แย่เกินไปนะอยู่ใน range ที่เราจ่ายได้อยู่แล้วโบนัสไซหนึ่งจุดห้า เอ็ม ก็ จัดไปเลยละกันนะฮะปิดดีลแบบรวดเร็วครับควารัสเคเลียกับเวนรูนี่ครับรายที่สองแล้วเข้ามาสู่ทีมของเราในตำแหน่งปีกซ้าย แน่นอนครับมาแทนแรดฟอร์ดชัวร์ๆเพราะว่าแรดฟอร์ดกำลังจะย้ายออกไปซบบาร์เซโลนานั่นเองโอ้นักเตะระดับร้อยล้านมันก็ต้องเปิดตัวแบบ ดุดันไม่เกรงใจใครหน่อยนะทุกคนนะ เดินเข้าประตูแบบชิวๆไม่ได้ฮะ ต้องมีนักข่าวมารอเอาเลยฮะคนที่สองครับเข้ามาสู่ทีมแล้วเป็นปีกจอมลากเลื้อยทางด้านซ้ายครับ ทีมชาติจอร์เจีย นี่แล้วเบอร์สิบเอ็ดแน่ๆครับทุกคน ตอนนี้ยังว่างอยู่ครับเป็นในด้านของควารัสเคเลียไป เรียบร้อยครับเกรดพายอยู่ที่เกรด A โอ้โหบอร์ดบริหารเห็นดีเห็นงามนะเรียบร้อยครับเป็น excellent deal ครับ อะไรครับผมปิดดีลคนที่สองมาได้แล้วคนแรกใช้เงินไปหกสิบแปดคนที่สองใช้เงินไปเจ็ดสิบครับทุกคนแล้วก็บวกซานโชไปด้วยและก็อีกหนึ่งดีลครับเป็นดอนนี่ฟันเดอร์เบกครับที่ สิบสองจุดสอง ล้านครับราคามันตกถึงขนาดนี้เลยเนี่ยฟันเดอร์เบกครับผมเพิ่งรู้นะ โอ้โหถือว่าอยู่หลักสิบล้านเท่านั้นน่ะแต่ก็ไม่แปลกเพราะว่าอยู่แมนยูมันแทบไม่ได้ลงเล่นเลยนะทุกคนและก็ขอโก่งราคาพอเชติโน่เล็กน้อยเลยทุกคนนะ จากสิบเอ็ดไปถึงสิบสี่ล้านได้ครับ ก็ถือว่าโอเคนะเป็นทีมใหญ่ด้วยกันก็ต้องโก่งเป็นธรรมดานะครับจะไปง่ายๆมาง่ายๆมันไม่ใช่เรื่องปกติ และก็ มาคัตเดอะแรดฟอร์ดนะทุกคนไปแล้วฮะ ด็อกเตอร์ครับโบกมือลาครับเป็นเด็กก้นหม้อจากทีมนะแต่ว่าถึงเวลาที่ต้อง แยกทางกันแล้วทุกคนเพราะว่าทีมมันต้อง move on ต่อไป การที่มีแรดฟอร์ดมาตั้งแต่เด็กนะทุกคนจนถึงตอนนี้เนี่ย แมนยูก็ไม่ได้คืบหน้าไปสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอาจจะต้องหา เรียกว่าสิ่งใหม่ๆเข้าสู่ทีมฮะ ทำไมลูนี่มันดูยิ้มยิ้มวะเนี่ย <laughs> มันบอกว่าไปสักทีเอเวน <laughs> เอาละครับผมดูตารางการแข่งขันเล็กน้อยครับเดี๋ยวเราจะมีอุ่นเครื่องครับในอีกสองวันตรงนี้ครับและก็อีกหนึ่งเดือนเราจะเปิดฤดูกาล และก็ดันนี่ฟันเดอร์เบกครับถึงเวลาที่ต้องโบกไม้โบกมือลากันสักทีฮะ อยู่กับทีมอย่างยาวนานนะทุกคนแม่ลงสนามนี่ใช้มือนับได้เลยฮะ bye bye ครับฟันเดอร์เบกขอให้นายโชคดี และก็เดียโกดาโลครับเป็นลิเวอร์พูลขอยื่นซื้อเข้ามาทุกคนที่ราคายี่สิบหกล้านครับแม่ผมตอบตรงนี้เลยว่าไม่ขายอะ <laughs> ขายให้ใครก็ได้ไม่ขายให้ลิเวอร์พูลฮะและก็เป็นนิวคาสเซิลครับขอยื่นซื้อเดียโกดาโลเข้ามาเออถ้าเป็นอย่างเงี้ยแล้วก็ยอมขายอยู่นะนิวคาสเซิลเนี่ยเขายื่นมาที่ยี่สิบเก้าล้านผมขอไปที่สามสิบห้าล้านนะทุกคน ราคาเดียวจบครับสำหรับเดียโกดาโลครับนิวคาสเซิลยอมหรือเปล่าเศรษฐีก็ต้องจ่ายได้ดิ อ้าวเรียบร้อยเลยไปท้าทายมัน <laughs> ไปแล้วเดียโกดาโลฮะ bye bye สามสิบห้าล้านก็ถือว่าอยู่ใน rate ที่โอเคนะเราเอาเงินไปเสริมแบ็คขวาตัวใหม่ได้อยู่ฮะ และก็ถึงเวลาโบกมือลาเดียโกดาโลครับไปแล้วฮะแบ็คขวา จอมเปิดครับทุกคน เปิดเสาสองได้เสาสามนะทุกคนนะ แต่จริงๆหลังๆเขาเล่นดีขึ้นนะแต่ว่าทีมมันต้อง move on ถึงเวลาแล้วที่ต้องโบกมือลากันไอ้เจ้าโล่ bye bye ประเด็นคือลิเวอร์พูลเขามีปัญหาอะไรกับเราปะเนี่ย <laughs> มึงซื้อดาโลไม่ได้มึงจะมาซื้ออันโตนี่กูอีกแล้วบ้าปะเนี่ยเฮ้ยเอ็งสงวนที่ท่าหน่อยดิคือเป็นลิเวอร์พูลอ่ะจะมาอยากได้นักเตะแมนยูได้ไงสงวนที่ท่าหน่อยฮัลโหลลิเวอร์พูลเขายังไม่หยุดครับทุกคนเขาจองล้างจองผลาญเราโดยการที่อยากจะแลกคาเซมิโร่กับไรอันกาเวนเบิร์ดครับทุกคน ลิเวอร์พูลมึงไม่สงวนท่าทีเลยวะเพื่อนมึงเป็นอะไรเนี่ยเพื่อนโอ้โหเราไม่ได้รักกันขนาดที่จะมาแลกนักเตะกันได้นะจริงๆอ่ะอะไรครับผมมาถึงอุ่นเครื่องเกมแรกครับกับเวโรนาครับเดี๋ยวมาดูครับผมว่าในเกมแรกตรงนี้เราจะฟอร์มเป็นอย่างไรครับทุกคนในระบบ สี่ สี่ สอง นะแต่ว่าใน part นี้เนี่ยผมจะลองใช้เป็นหน้าคู่ดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้บูโน่เล่นเป็น ซี เอฟ ก่อนถ้า part นี้มันไม่ work นะเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกลับมาเป็นแบบหน้าต่ำแล้วก็หน้าสูงครับทุกคนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะอะไรครับผมเกมแรกครับแมนยูไนเต็ดครับจะเจอกับเวโรนาในการอุ่นเครื่องครับ ลองทีมในฐานะการคุมทีมของเวรูนี่ฮะ อะไรครับผมเกมจะเริ่มครับ เกมอุ่นเครื่องเกมแรกของแมนยูฮะ อัมราบัตครับตั้งบอลกับพื้นและไม่รีบเร่งครับเปิดเข้ามาที่เมสันเมาส์หยอดเข้ามาแล้วบงได้ที่เลกิลอนเซฟไปก่อนนะโอ้โหทักทายครั้งแรกของแมนยูวาบิสก้าหักเข้ามาด้านในแล้วส่งเข้าไปที่วาราน วารานเคาะมาจังหวะนี้ครับบูโน่เกมไรแล้วยกชิปมาสวยมากวาบิสก้าพักแล้วส่งให้บูโน่ วันเล่จังหวะเดียวแต่ว่าเข้าหน้าต่างครับ แล้วเข้ามาตรงกลางครับปั๊มปั๊มไม่ขาดแล้วบอลออกมาจากวันนี้โอนาน่าเอ้าโอนาน่าเกิดอะไรขึ้นครับออกมาแล้วออกไม่สุดแล้วมาถึงเวลน่าตรงกลางเซฟได้ที่โอนาน่าอีกทีโอ้โหเมื่อกี้โอนาน่ามันออกมาแล้วมันไม่กล้าสุดนะทุกคนเดี๋ยวหน้าสาดยาวขึ้นมาครับออกไปที่ควารัสเคเลียมงคืนมาได้ที่บูโน่กิมาไรส์เล่นกับบูโน่เฟอร์นันเดสฮอยลุนฮอยลุนไม่กล้าแทงเร็วครับมาที่วิซาก้า แล้ววิซาก้าไปเองส่งอ้อมมาที่เมสันเมาส์สวยมากเมสันเมาส์เข้ามาที่ฮอยลุนฮอยลุนหักต่อมาบูโน่เก็บไรตอกส้นแล้วบูโน่ฟานาเดสโอ้โห เอาจนถึงแบบในกรอบเขตโทษนะบูโน่สู่บูโน่ฮะอู้ดูครับฮอยลุนตอกส้นมาแล้วกิมาไรส์ต่อไปทีแล้วบูโน่ซัดโอ้โห นี่สามตอกครับเนี่ย อู้ยังดูฮะแมนยูเริ่มต้นได้สวยฮะรีบมาออกมาด้านข้างครับเลกิลอนต้องเจอกับเอมโบล่าครับโอ้แล้วเอ็มเลกิลอนเลกิลอนเข้าพลาดไปแล้วเอมโบล่าออกมาจังหวะนี้อู้ไม่ผ่านแล้วบูโน่เกมไรตัดมาได้ฝากมาที่ฮอยลุนฮอยลุนขึ้นมาจังหวะนี้ดึงจังหวะรอเพื่อนฝากมาตรงกลางที่กิมาไรส์มาสวยแล้วบูโน่ตรงกลางเติมแล้วไม่สมาบูโน่แล้วบูโน่จังหวะนี้หักเข้ามาฮอยลุนยิงเต็มข้อเรียบร้อยเลยโอ้โหสวนกลับ counter attack อีกแล้วนี่แหละฮะสิ่งที่แมนยูเป็นเครื่องหมายการค้าคือต้องโต้ให้ดีแล้วก็ให้เฉียบทุกคนและทำได้ด้วยอะ บูโน่ในตำแหน่งหน้าขวาแล้วทุกคนหรือว่าหน้าต่ำเยื้องขวาเนี่ย ถือว่าไม่ได้แย่นะ ถ้าผลงานค่อนข้างดีเลยฮะวารานส่งมาที่กิมาไรส์กิมาไรส์ผาสวนแล้วตรงกลางโล่งๆบูโน่เฟรนันเดส บูโน่เฟรนันเดสฝากมาควารัสเคเลียแล้วควารัสเคเลียไปจังหวะนี้ส่งไม่ได้ครับมันล้ำหน้าควารัสเคเลียออกขวามาที่เมสันเมาส์เมสันเมาส์ดึงเข้ามาเมสันเมาส์ส่งต่อไปบูโน่เกมไรเข้าสายยิงแล้วเรียบร้อยเป็นประตูแรกของบูโน่เกมไรส์เลย โอ้โต้กลับอีกแล้วทุกคนจากหน้าประตูสู่หน้าประตูฝั่งตรงข้ามครับ เมสันเมาส์เปิดมาสวยครับแล้วบูโน่เกมไรเข้าซ้ายกดเลยลูกนี้โอ้โหถือว่าสอดเติมขึ้นมาได้สวยมากอย่างที่เห็นนะบูโน่เกมไรส์เนี่ยเขาจะขึ้นมาสูงกว่าอัมราบัตนะเราจะไม่ค่อยเห็นอัมราบัตเติมขึ้นมาในจุดๆนี้ครับ ซึ่งอัมราบัตเนี่ยจะเป็นเชิงรับมากกว่าครับแล้วก็โอ้โหปรบมือให้ครับ อ่าแล้วอัมราบัตแตะมาได้สวยครับถือว่าแย่งได้ดีดื้อๆเลย แล้วก็หมดครึ่งแรกกันไปครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีนะสำหรับครึ่งแรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอ่าผมเดี๋ยวมาดูครึ่งหลังกันก่อนครับครึ่งหลังเราอยากจะเห็นสกอตแม็กโทมิเน่นะในตำแหน่งของอัมราบัตครับทุกคนแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายในตำแหน่งของราเฟลวารานลุคชอในตำแหน่งของเลกิลอนครับแล้วก็อัลไทบาดินเดียในตำแหน่งของโอนาน่าและก็กานาโชในในตำแหน่งของเมสันเมาส์ครับทุกคนอ่า และก็คาเซมิโร่ในตำแหน่งของบูโน่เกมาไรส์ จริงๆแล้วเนี่ยเขาเล่น ซี เอ็ม ไม่ได้นะเพราะว่า status เขาลบไปสองแต่อยากลองดูถ้ามันไม่ได้แย่มากก็อาจจะเก็บไว้ใช้ก่อนนะสำหรับคาเซมิโร่ แล้วก็กองหน้าตัวเป้าครับเป็นทางด้านของมาร์ซิยาวครับบูโน่เก็บไว้ก่อนแล้วกันไม่มีตัวเปลี่ยนพยายามจะเจาะตรงกลางแล้วฝากมาสวยดูด้าแล้วแม็กควายชิดแล้วแม็กควายชิดแล้วหักเข้ามาจังหวะนี้เฮนรี่ลิซาโดมาร์ติเนสโอ้โหชิดเร็วมากไม่ได้ยิงเงี้ยและเป็นสวนกลับที่อันโตนิมาซิยาวมาซิยาวจังหวะนี้มาซิยาวส่งขวามีโล่งๆแล้วมาซิยาวแทงตรงกลางเลยที่บูโน่เฟอร์เดสบูโน่เฟอร์เดสขึ้นมาแล้วบูโน่กดขวาเองเลยโอ้โหเพื่อนกำลังเติมแหมไม่รอกันเลยและอีกครั้งนึงครับเปิดมา เสาแรกโหม่งไปได้ที่ลุกชอ โอ้ทีมครึ่งหลังเหมือนจะครองบอลกันไม่ค่อยดีครับแล้วแม็กโทมิเนตัดได้แม็กโทมิเนเอาแล้วโอ้ตัวลุกไปแล้วแม็กโทมิเนแม็กโทมิเนไปเองแล้วมีคนเติมทันไหมแม็กโทมิเนมาคนเดียวครับออกมาด้านข้างครับแม็กโทมิเน แล้วแม็กโจแม็กโจไปดื้อๆฝากตรงกลางมาซิยาวยิงโอ้โหย สวยเฉยเลยอะแม็กโจกับมาซิยาว โอ้โห นี่ระดับความยาก ultimate นะทุกคนทีมเราถือว่า โอ้ perform ดีมากครับวันนี้โอ้แม็กโทมิเนต้องต้องชมเลยว่ะลูกนี้คือ มีจังหวะจ่ายเสียจริงนะแต่ว่าโอ้ลูกนี้ต้องต้องชมเลยฮะ คือลากจากหน้าประตูตัวเองมาถึงโอ้โหริมเส้นฝั่งซ้ายสุดนี่ไม่ง่ายแล้วคนที่เข้ามาชาร์จคือมาร์ซิยาวยิงสวยด้วยฮะ ออกไปที่ควารัสเกเลียควารัสเกเลียยังยังดู timing ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วคาเซมิโร่ออกมาที่ควารัสเกเลียมาสวยครับควารัสเกเลียแล้วดึงอยู่คาเซมิโร่เอาเบิ้ลมาสวยมากลูกชอหาเข้ามาด้านในบูโน่เฟเดส วนกลับเข้ามาแล้วบันเลยมาถึงกานาโชกาโชฝืนยิงโอ้โหกานาโชจะได้เปิดแต่มุมเข้ามาแล้วเสาแรกควารัสเกเลียมงแล้วเช็ดมาดีมากแม็กควายมงย้อนและเรียบร้อยโอ้โหเสร็จแฮร์รี่แม็กควาย โอ้วันนี้ครบเลยนะบอลภาคพื้นนะทุกคนแล้วก็บอลลูกโด่งเราเก็บหมดเลยอะ ถือว่าทีมมีสปิริตที่ดีขึ้นนะ โอ้ควารัสเกเลียขึ้นเทคมงเสาแรกเขาปัดได้แล้วแม็กควายโอ้โหด้วยความสูงอะนะ ถือว่าถอยมา เล่นได้เร็วกว่าเซนเตอร์ตัวประกบเลยครับทุกคนแล้วก็มงย้อนกลับไปถือว่าโล่งจัดๆจังหวะนี้ มาซิยาวครับหนูครึ่งหลังมีส่วนร่วมเยอะนะครับยิงประตูแล้วด้วยฮะคริสโตมาร์ติเนสฝากมามาซิยาว มาซิยาวจังหวะนี้แล้วเห็นควารัสเกเลียขอด้านซ้ายมันจะเลือกตรงกลางบูโน่มาที่ควารัสเกเลียควารัสเกเลียดึงจังหวะแล้วหักมาที่บูโน่ประเด็นไม่น่ารอดโอ้โหประตูที่เจ็ด มาอีกแล้วถือว่าเอาจริงๆนะ อันนี้ไม่ได้ blame แรดฟอร์ดนะเว้ยแต่พอเปลี่ยนควารัสเคเลียมาเป็นปีกซ้ายอ่ะคือจังหวะแบบลากเข้าไปยิงอ่ะมีน้อยมากจะเป็นจังหวะที่แบบไม่ฝืนแล้วก็ส่งให้เพื่อนแล้วก็มันนำมาถึงหลายประตูมากๆในวันนี้แล้วเวลาใกล้หมดแล้วครับเรียบร้อยอะ จบไปที่ เจ็ดศูนย์ นะครับในเกมอุ่นเครื่องเกมแรกแมนยูเต็ดครับเป็นบูโน่ ฟาร์นันเดสแฮตทริกไปแล้วครับเกมแรก คือเขาปรับตัวได้ดีนะบูโน่ครับถึงแม้วันนี้จะเล่นในตำแหน่งหน้าต่ำครับทุกคนที่ไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาเล่นนะเป็นกลางรุกครับหรือว่าอาจจะเป็นกลางรุกเยื้องขวาหรือเยื้องซ้ายเดี๋ยวนี้เล่นเป็นหน้าต่ำครับยืนคู่กับลาสมุทฮอยลุนก็ถือว่าทำผลงานได้ดีฮะ ถือว่าเมื่อกี้เนี่ยเราเปิดตัวได้ดีครับทุกคนและความยากที่เราเล่นคือระดับ Ultimate นะในการเป็นผู้จัดการทีมในเกมแรก สี่ สี่ สอง ผมมองว่าโอเคนะค่อนข้าง work เลยครับค่อนข้าง work เลยแต่ว่านักเตะที่จับมาลงเนี่ยอาจจะต้องสลับสับเปลี่ยนกันอีกเล็กน้อยมันยังดูไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ว่าแผนตรงนี้ สี่ สี่ สอง เนี่ยต้องมาลุ้นครับเมื่อเจอทีมใหญ่แล้วเนี่ยมันจะฟอร์มยังคงได้แบบนี้หรือเปล่าซึ่งเลเวอร์คูเซ่นในเกมถัดไปเนี่ยก็เป็นเกมที่น่าจะชี้ชะตาพอสมควรว่า สี่ สี่ สอง จะมีจุดบอดแบบไหนบ้างทุกคนเราต้องมารอดูกันต่อไปฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยว part นี้ครับ part แรกของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผม rebuild อีกหนึ่งครั้งภายใต้การคุมทีมของเวโรนี่ครับจะเป็นอย่างไรกันต่อไปในเส้นทางนี้และแน่นอนครับเราจะเน้นเป็น manager มากกว่าลงไปเล่นเองนะเพราะฉะนั้นใครที่เป็นสาย manager อย่าลืมติดตามกันใน part นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมและซีซั่นนี้บอกเลยว่าสนุกแน่นอนกับแมนยูไนเต็ดการซื้อขายยังไม่จบเพียงเท่านี้และการรีวิวทีมยังไม่จบเพียงเท่านี้แน่นอนใครชอบอย่าลืมกดไลค์กับช่อง Bigbosswtf และเจอกันใหม่ใน part ต่อไปครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย